สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องการตะลุยการเกษตรครับ วันนี้เสาร์วันที่ สิบหกนะครับ สิบหก มกราคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีหกสิบห้าครับ วันนี้ก็ พาพี่น้องพ้องปายนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ ที่เฮาหว่านไว้นะครับ ก็อายุประมาณ หนึ่งเดือนกับอีก วันที่สิบ สิบหกหนึ่งเดือนกับอีกหกวันนะครับ ก็พาพี่น้องมา เยี่ยมชมนะครับข้าวเหนียวหอม นาคานะครับ หลังจาก เอาน้ำเข้านะครับแล้วก็ หว่านปุ๋ยแล้ว หนึ่งรอบนะครับพร้อมด้วยฉีดน้ำหมักขี้หมูนะครับ ฉีดน้ำหมักขี้หมูนะครับ ฉีดน้ำหมักขี้หมูกับฉีดสองรอบครับ ทุกสิบมื้อนะครับน้ำหมักขี้หมู พร้อมฉีดนะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับ สังเกตขึ้นก็เริ่ม แตกกอแล้วครับเริ่มมีกีบนะครับ เริ่มแตกกอห่างๆแล้วครับแตกกอก็ ก็ถือว่า สำหรับข้าวนาปังนะครับข้าวนาปังก็ ก็ถือว่าห่างครับห่างเพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรกนะครับเจ้าของบ่เคยเฮ็ดก็เลย นะครับ เจ้าของบ่เคยเฮ็ดก็เลยทดลองเบิ่งครับบ่รู้ว่าสิได้ ส่ำใดนะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เพราะว่าแสงแดดพระอาทิตย์ขึ้นรู้สึกว่ามัน สวยงามนะครับก็เลย จะ พาพี่น้องมาเยี่ยมชมพอดีมาฉีดขี้หมูอีกหนึ่งรอบนะครับ มาฉีดน้ำหมักขี้หมูอีกหนึ่งครั้งนะครับ ครับสำหรับแปลงข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ อายุหนึ่งเดือนนะครับก็ ฉีดเริ่มแตกกีบแล้วครับ เริ่มจะมีกีบนะครับจะเห็นแล้วนะครับ สำหรับข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ พื้นที่ก็ไม่เยอะครับประมาณหนึ่งไร่เศษๆนะครับ หนึ่งไร่เศษๆนะครับ พอดีเห็น ดวงอาทิตย์ขึ้น นะครับ ค่อนข้างงามนะครับก็เลย สิพาพี่น้องมือนะครับแล้วก็แปลงนี้ข้างๆนะครับ ข้างๆก็อีก อีกนะครับอีกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้าวเหนียวหอมนาคาเหมือนกันนะครับแต่ เพิ่นสิหว่านสองรอบนะครับสองครั้ง เพราะว่ารอบแรกเพิ่นบ่ได้มาบ่ได้แซ่นะครับมันกำลังขึ้นนะครับ คาดว่าอายุน่าก็อยู่ประมาณ ยี่สิบวันได้นะครับ แปลงนี้ประมาณยี่สิบมื้อนะครับ ยี่สิบนะครับ ยี่สิบกว่ามื้อยี่สิบห้า ยี่สิบหกมื้อนะครับสำหรับเพิ่นก็ เห็นก็เริ่มหว่านปุ๋ยนะครับหนึ่งรอบนะครับ หว่านปุ๋ยอ้อยนะครับ สำหรับเฮาก็ อ่อย สองรอบแล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่าแปลงมาเฮ็ดยากก็พาพี่น้องย่างเยี่ยมชมเมืองนะครับ แปลงข้าวเหนียวหอมนาคานะครับพื้นที่อยู่อำเภอกระนวน นะครับ จังหวัด ขอนแก่นนะครับ ก็พาเยี่ยมชม แปลงก็ถือว่าค่อนข้างห่างนะครับ ห่างนะครับดูเมล็ดนะครับ เมืองการเกิดการขึ้นนะครับค่อนข้างห่างนะครับ ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพี่น้องนะครับว่า อ่าสำหรับ เฮ็ดข้าวนาปังนะครับเฮ็ดข้าวนาปัง ถ้าเราอยากเพิ่มผลผลิตหรือเราสิเฮ็ดจั่งใดเราก็แลกเปลี่ยนกันไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ใช้สูตรนะครับ ใช้สูตรเอ่อ ใช้สูตร ที่เคยเฮ็ดข้าวนาปีนะครับก็บ่รู้ว่า ผลผลิตสิออกมาเป็นจั่งใดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามนะครับ นะครับสำหรับข้าวนาปังนะครับ ข้าวนาปังนะครับ ทั้งสองแปลงก็เป็น แปลงทดลองนะครับ แปลงทดลองของพื้นที่ครับเพราะว่าเป็นอย่างจะเอิ้นแปลงทดลองเพราะว่า พากันเฮ็ดอยู่สอง สองคนนะครับ ก็เลยทดลองว่าสิออกหัวออกก้อยนะครับ สำหรับขอบฟังก็ ว่าหนาก็เลยค่อนข้างสีหนาสีงามนะครับ นะครับ ก็ถือว่า อยู่ในสภาพที่ แต่เฮาก็เจ้าของแปลงกับ พอรับได้ครับก็แลกเปลี่ยน อันนี้ก็บ่ได้อิหยังครับตอนนี้ก็สิน่าสิเริ่มสามครับเพราะว่าเขาอายุหนึ่งเดือน ข้าวอายุหนึ่งเดือน วันที่สิบ สิบหกข้าวหนึ่งเดือนกับอีกหกวันนะครับพื้นที่ที่มัน บ่เกิดบ่ขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ ห้ากะทีสาม ตรงนี้นะครับมันเป็นน้ำขังนะครับเป็นบวกน้ำขัง สามก็บ่รู้ว่าผลสิ ได้ส่ำใดนะครับกะ คงสิสามล่องเมืองนะครับ คงสิสามล่องเมือง ตอนนี้ก็ มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับสำหรับ ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ อายุหนึ่งเดือนนะครับอายุหนึ่งเดือนนะครับก็ มาเว้าวันนี้ก็มาฉีดน้ำมันขี้หมูอีกหนึ่งรอบครับ นะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นแปลงของแปลงข้างๆครับ ที่เขาทำสองรอบนะครับ แล้วก็เขาหว่านปุ๋ย น่าจะสามสี่มือแล้วครับ มันก็เริ่มกินปุ๋ยละก็ถือว่า สวยงามนะครับสวยงามทั้งสองแปลง แปลงของเพิ่นเขากับค่อนข้างหนาก็ของเฮาอยู่นะครับ เขาเพิ่นจะค่อนข้างหนา